หนูอุ๋งอิ๋งนะครับใครที่มีเค้กแล้วก็จุดเทียนได้เลยนะครับจุดเลยครับตอนนี้ครับจุดเลยนะครับพวกเราจะได้ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จุดเลยครับ ใส่กันจุดเด้อ จันบิ๊กรอไฟนะครับ จันบิ๊กไม่มีไฟมานะครับเป็นคนไม่มีไฟยังไงอย่างนั้นเหรอ ไฟข้างนอกไม่มีมีแต่ไฟในซวงนะครับเดี๋ยวผมจุดให้ครับขออนุญาตครับ
ถือว่าเป็นมือที่ชุ่มฉ่ำอีกนะครับ เป็นมือที่ชุ่มฉ่ำ ฝนตกมาโปรยปลายนะครับ ให้พี่น้องซุ่มเย็น หลังจากนั้นเราก็สนุกเต็มที่
มา เอามาพวกเราร้อง3รอบนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you รอบครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดหนูอุ๋งอิ๋งครบ 18 ปีนะครับ
เป็นแสนนะพ่อ
ฮะ
ใช่
ว้าว อยู่ตรงนี้ซิปอยู่ตรงนี้ เอายิงนี่รูด เอาคืออะไรคืออะไร
ลุ้นพ่อโจลุ้นกว่าอีก
คืออะไรคืออะไร
ทำชุดไว้ให้น้องใช่ค่ะประมาณเกือบแสน
สวยนะครับ เป็นคุณค่าทางจิตใจด้วย แล้วก็มูลค่าเกือบแสนนะครับ จากแม่เฟิร์นกำลังคลินิกปรบมือให้แม่เฟิร์นด้วยครับ ผู้มีพระคุณกับเรานะครับ
ให้คุณพ่อเอกและก็คุณแม่หน่อยนะครับอวยพรวันเกิดให้กับหนูอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะ
ดังๆ ปังๆ ไปเรื่อยๆ ขอให้เป็นที่รักของ แฟนๆ พ่อๆ แม่ๆ FC แบบนี้ตลอดไป โดนๆ ครับ นานๆ ครับว่าบ่อยเก่ง
ปรบมือให้พ่อเอกด้วยครับ ดังดังตลอดไปเลย สำคัญที่สุด
ครับ ดีใจที่นะครับ เห็นลูกสาวแล้วก็พร้อมกับครอบครัว นะครับ ของอีหลาครับพร้อมกับ พ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยเนาะเห็นตั้งแต่วันแรก นะครับ จากมือแรกมาหอดมือนี้นะครับ ที่สุดเลยก็คือความภูมิใจครับ ความประทับใจ นะครับ ขอให้อีหลาสุขภาพร่างกายแข็งแรง แฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลก หักแพง ไปโดนๆเมืองแย่งกันไปโดนๆนะครับสร้างสรรค์ผลงานเพลง ให้ พี่น้องเฮาได้เมืองได้ชม ตลอดไป จากวันแรกมาถึงวันนี้นะครับ หนูเป็นคนโชคดีมาก คือพอว่าละหนูเป็นคนที่ถือว่าสวรรค์ส่งมาเกิดกันแล้วกันเนาะ นะครับ สวรรค์ส่งมาเกิดนะครับ เป็นคนที่นะครับหักของพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับแฟนเพลง ทุกๆคนขอให้อีหลารักษาคุณงามความดี คือยังเกิดรักษาความเข้มไว้ตลอด ให้เมืองแง่ง พ่อแม่เมืองแง่งครอบครัว แล้วก็ซื่อสัตย์รัก FC อย่างนี้น่ารักตลอดไปเนาะพอกะนะครับโบมีหยังมาให้มากมายเนาะพอดีมาจากฮ่องกงก็นะครับได้ นะครับ นี่แล้วก็เฮียหน่อยนะครับ นี่เอาเปิดดูได้เลยนะครับ จากเฮียหน่อยนะครับอ่ะขอ
เปิดเลยครับ
บุคลากรนะ อันนี้จากเฮียหน่อยนะครับ
เปิดเลยครับ
นี่ เฮียหน่อยให้อะไรมา น่ารักมากนะครับเย้ ขอบคุณเฮียหน่อยมากนะครับให้องค์ปู่นะครับ องค์พระยุไรจงรักษาก็ให้อีหลาเฮงเฮงปังปังดังดังตลอดไปครั
สาธุสาธุ
บ
อุ๋งอิ๋งมีแต่คนรักทั่วโลกทั้งมนุษย์และเทวดายังไงก็ขอให้หนูอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จในชีวิตให้ลุงแมนได้รักด้วยสักคนนะครับ Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ดับเบิดแล้ว
ดับเบิดแล้วไวยพรโดน
สำหรับหลาเด้อจ้ากะอีหลากะขอขอบพระคุณพ่อแม่ FC ที่เอ็นดูและก็ฮักแพงหลาตลอดบ่ว่าหลาสิพ้อปัญหาอิหยัง กะ หลากะดีใจจ้ะ
ปรบมือเลยครับ
หนูบ่อยากสิร้องไห้ดอกแต่ว่า
ทุกคนมาวันนี้เพื่ออุ๋งอิ๋งนะครับ ว่าบ่ออก
กะขอบพระคุณเด้อจ้าที่ฮักแพงและก็เอ็นดูอีหลามาตลอด ถ้ามื้อนั้นบ่มีพ่อพ่อแม่ FC ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้หากบ่มีพ่อโจและก็ทีมงานสาวน้อย ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้คือกันจ้ะ ทุกคนก็ล้วนแต่มีบุญคุณกับหลาทั้งนั้น หลาฮักพ่อพ่อแม่ FC เด้อจ้ะ
พวกเรารักไหมครับ และ วันนี้บอสโจนะครับพร้อมด้วยแม่นุชนะครับสาวนุชนะครับ มอบเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดวันนี้เป็นเงินจำนวน 100,000 บาทครับผม สาธุสาธุครับบอสโจน้ำนะครับ FC พลังเงียบ 300,000 บาทนะครับ จากช่องการชัย YouTube นะครับ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนเด้อจ้ะ
300,000 นะครับ FC ไหนครับ
<laughs>
มาลัยทิพย์ครับ
มาลัยทิพย์ครับ
80,000 ครับ
80,000 นะครับ
ขอบคุณมาลัยทิพย์นำเด้อจ้ะ
ครับผม
กะ ลากะสัญญาว่า นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปลากะจะพัฒนาเจ้าของให้ดีกว่าเก่าแล้วก็ สิ่งใดที่มันบ่ดี หรือว่าสิ่งใดที่พ่อพ่อแม่ FC คอยบอกคอยเตือนลา ลากะจะเอามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ กะขอขอบพระคุณทุกคนเด้อจ้ะที่สู้มานำหลา ฮักเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ
เปิดกล่องนะครับ แล้วก็เป็นกล่องของขวัญชิ้น อีกชิ้นหนึ่งนะครับ จาก บ้านฮัก บ้านฮักตากแดงโอ้ ว้าวว้าวว้าวอ้าวอ้าว บ้านฮัก ตากแดงนะครับ เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของอุ๋งอิ๋งครบ 18 ปีในวันนี้นะครับ ดีใจนะครับ ดีใจน่าภูมิใจมากๆ ขอบคุณแทนด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ อย่างสวยงามเลย เอ้า บ้านฮักอุ๋งอิ๋งครับ นี่อะไรครับ แม่นิด เยอรมันนะครับ แม่นิดเยอรมันนะครับ
นี่คือความหักแพง นะครับ จากบ้านฮักและพ่อพ่อแม่แม่เนาะ พุ่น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 รถ
แม่อะไรครับนี่แม่อะไรครับนี่จากไหนครับ
พุ่นรถ
ฟ้าใสบ้านฮักฟ้าใส นะครับ นี่มาลัยรวมนะครับ นี่คือความหักความเมตตานะครับ จากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่ไม่เคยขาดน้ำใจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งเดินทางไปไหนก็แล้วแต่เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ความเมตตาจากพี่ๆน้องๆพ่อพ่อแม่แม่ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดมา และสัญญาไหมครับว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป โอเค อันนี้แม่ติมพ่อติมนะครับพ่อติมขอนแก่นนะครับพ่อติมขอนแก่นนะครับ พ่อติมขอนแก่นแล้วก็เยอะนะครับ นับไม่ถ้วนนับ